ครับ <coughs> ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot ในหัวข้อชื่อว่า ถ้าเธอเห็นใจกันนะครับ เนื่องจากผมเห็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของ การที่มีรักซ้อน มือที่สามนะครับ สำหรับคนที่มีรักซ้อนกับมือที่สามหรือ ปัญหาที่มันยังไม่สามารถแก้ไขได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ผมแนะนำว่า อย่าเพิ่งไปยุ่งครับ ผมเลยตั้งหัวข้อวันนี้ว่า ถ้าเธอเห็นใจกัน มาดูกันว่าถ้าคนคนนั้น เขามี คนของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเขาไม่มี นะครับ เรามาเช็คกันว่าเขามีหรือไม่มี ถ้าเกิดเขาไม่มี เขาจะกลับมาไหมนะครับ คนที่ไม่ได้คุยกันตอนนี้ หรือว่าถ้าเขามี เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับ แต่เรามาเช็คกันก่อนว่าคนที่ตัดจบกับคุณไป เขา มีความสัมพันธ์อื่นไหมนอกจากคุณ สักห้าใบ ใบที่หนึ่ง นะครับ <coughs> ห้าไม้เท้านะครับ คุณสองคนมีปัญหากันนะครับ เออแต่การมีปัญหาของคุณสองคนอ่ะ มันเป็นการมีปัญหาหรือ กำลังรอการเข้ามาเจรจานะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นห้าไม้เท้านะครับ มันหมายถึงว่าศีลข้อห้านะนะครับ ให้คุณรักษาศีลห้าให้ดีนะฮะ โดยเฉพาะศีลข้อสามใครมีเจ้าของแล้วอย่าไปยุ่งนะครับ หรือถ้าเกิดช่วงนี้รอการเจรจาจะมีการกลับเข้ามาเจรจาเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเปิดไพ่ไปเรื่อยๆก่อนว่าคนคนนี้ตอนที่มีปัญหากับคุณ หรือปัจจุบันเนี้ยระหว่างที่เราคุณกับเขาแยกกันเนี่ย คุณกับเขาอ่ะ หรือทางเขาเนี่ยไปมีคนอื่นหรือเปล่านะครับ ใบที่สอง อัศวินถือเหรียญนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณมันเรื่อยๆครับ ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์แบบเรื่อยๆช้าๆ แต่มีความมั่นคงนะนะครับ แต่เนื่องจากมีความไม่เข้าใจบางอย่างนะครับ หรือความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาไม่มีการพูดคุยไม่มีการเจรจามันเลยเกิด การทะเลาะหรือความไม่เข้าใจกันจึงทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดูน่าเบื่อนะครับ มันเลยดูไม่มีอะไรคืบหน้ามันทำให้คุณรู้สึกเซ็งนะครับ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อแล้วก็อยากจะถอยแล้วด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเขามีคนอื่นหรือเปล่าอีกนะครับ อ่ะมาดูต่อห้าใบ อืมถามว่าเขามีคนอื่นไหมตอบว่าไม่มีนะนะครับมันขึ้นมันขึ้นเก้าถ้วยอย่างเงี้ยนะ มันแปลว่าถามว่าระหว่างที่คุณทะเลาะกัน หัวข้อคลิปถ้าคุณถ้าเธอเห็นใจกัน นะครับแปลว่าเขาคนนี้อยู่คนเดียวนะครับ เขาไม่มีใครหรอกเขามีใครไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าเป็นคนดูเจ้าชู้นะคนคนนี้นะฮะดูแบบมีเสน่ห์พราวมากแพรวพราวมากเลยนะฮะ แพรวพราวจริงๆนะครับถามว่าเขามีคนอื่นไหมผมตอบเลยว่าไม่มีนะ นะครับ อยู่คนเดียวเป็นคนหาเงินเก่งมีคนมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งเขาเล็ง เรื่องราวของคุณเอาไว้มากกว่าว่าจะแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นี้ยังไงดีระหว่างที่แยกกันออกมานะฮะทีเนี้ย ถามว่ามีคนเข้ามาเขาจะทำไงเขาปิดกั้นหมดเขาไม่เอานะครับ ขึ้นควีนเหรียญไอ้ควีนดาบเนี่ยนะฮะ เขาไม่คิดจะเอาใครเข้ามาเพราะว่าเป้าหมายเขามีชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป้าหมายนั้นก็คือ เรื่องงานความมั่นคงในชีวิตหรือความถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ยเขาตั้งใจอยากจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ให้มันดีขึ้นนะครับ หาห้าใบ ทีนี้ผมจะเปิดให้ครบสิบใบก็เลยเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไพ่ชุดใหม่นะครับ ต่อไป สามสามดาบ นะครับ <coughs> คนคนนี้เป็นคนที่มีประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่แย่มาอ๋อเอางี้แล้วกัน ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ หรือ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่เพิ่งจะเริ่มต้นเขาเพิ่งจบกับคนเก่ามานะครับ เพิ่งจบกับคนเก่ามาหรือระหว่างก่อนหน้านี้นะครับ มีปัญหากัน เขาไปจบกับคนเก่ามาเพื่อจะมาเลือกคุณนะนะครับ เพื่อจะมาเลือกคุณ ผมถึงถึงถึงบอกว่า ถ้าความสัมพันธ์ไหน มี มือที่สามอยู่ให้อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ ไม่ดีนะครับให้เราถอยออกมาอยู่กับตัวเองไพ่ก็แนะนำให้คุณออกมาอยู่กับตัวเองนะครับ ให้รอโอกาสนั้นน่ะ คนเราถ้ามันจะรักกันนะครับมันหนีกันไม่พ้นนะครับผม มันก็จะต้องเป็นของคุณ แต่ทีเนี้ยคนคนนี้มีประสบการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แย่มากๆความสัมพันธ์ toxic จริงๆ ถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยนะร้องไห้ เศร้าทุกข์ใจ เหมือนมีดาบปักที่หัวใจนะครับ ซึ่งมันมีเรื่องคุณเข้ามาอีกมันเลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์อยากเข้ามาคุยกับคุณอยากเข้ามาเคลียร์ปัญหาอยากเข้ามาเริ่มต้นใหม่เพราะเขา รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในควีนเหรียญควีนเหรียญจริงๆควีนเหรียญ คนคนนี้นะครับเขามองว่าคุณเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่จับต้องได้นะครับ งั้นแปลว่าอืมเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ฮะผมรู้ละ ความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะรักสู่สามคนนะครับถามว่าเป็นรักสามเศร้าไหมใช่ ผมว่าใช่นะครับ ทีเนี้ย ตอนที่ เขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะไปเลือกความสัมพันธ์เก่าตอนที่เขาจบกับคุณเน่ะเขาไปเลือกความสัมพันธ์ความความสัมพันธ์เก่าแน่ๆนะครับเนี่ยมีการจบกันนะครับเขาต้องการที่จะเคลียร์พลังงานเก่าๆ เพื่อเข้ามาจะต่อรองเจรจา แล้วเขาเพิ่งจะเจ็บมานะครับเพิ่งจะเจ็บมาแปลว่าก่อนหน้านี้นะฮะเขาไปเลือกคนอื่นนะครับเนี่ย ดูดิครับ เขาเพิ่งจบกับ ความสัมพันธ์เก่าๆมาสิบดาบ เนี่ยตอนนี้เขากำลังหาคำตอบเขากำลังอยู่คนเดียวเขาอยู่คนเดียวเขาไม่มีใครหรอกนะครับถ้าเธอเห็นใจกัน เขา อยากจะบอกคุณว่าให้เห็นใจเขาหน่อยนะครับ ตอนนี้เขายังเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ขอขยายห้าทำไมเท้า มันกำลังเพื่อมันกำลังมีการตัดสินใจที่จะเข้ามาพูดคุยเจรจาเพื่อที่จะ ปรับความเข้าใจกันแต่ในใจเขาคิดไว้อยู่แล้วนะครับขยาย judgment อีกทีหนึ่ง เขาอยากเข้ามา เขาอยากเข้ามาเหมือนแบบคนคนนี้นะฮะก่อนหน้าเนี้ยเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นใช่ไหมแต่ทีเนี้ย พอเขาไปผิดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งที่เขาไปเลือกมาเนี่ยมันทำให้เขาอะ รู้สึกเห็นถึงความสำคัญของคุณ ช่วงนี้เขาเลยอาจจะมาแสดงความเป็นเจ้าของนะครับอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตคุณเขาจะกันหมดเขาไม่ยอมเขาไม่ชอบนะครับ มันมีความรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขา ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นทำให้ ตัวเขาเนี่ย เสียใจมากนะครับผิดหวังอย่างแรงนะครับ และเขาเนี่ยต้องการจะกลับเข้ามาเอาชนะคุณอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เขาจะ return กลับมานะ นะครับ เหมือนเขาอยากจะขอเหมือนเขาอยากจะขอร้องคุณแบบประมาณว่าถ้าเธอเห็นใจกันอ่ะก็ช่วย ให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้ผมเข้าใจแล้วนะครับเขากำลังเดินกลับเข้ามาหาคุณเพราะคุณอยู่ได้ตัวคนเดียวตอนนี้คุณอยู่แบบโสดๆเท่ๆเลยนะครับขอขยาย อัศวินถือเหรียญนะครับ เนี่ยอยากจะกลับเข้ามามอบ สิ่งของหรือ ความรู้สึกดีๆ ที่คุณเคยคุณเคยให้ความรู้สึกดีๆกับเขาคุณเป็นฝ่าย take action หนักมากๆนะครับคุณเป็นผู้ให้เขาเลยอยากจะกลับมานะครับ กลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ดูเก้าถ้วยขยาย นะครับกลับมาเจรจา balance เพราะว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความโดดเด่นมันทำให้เขารู้สึกกังวลนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขยาย สามดาบหน่อยว่า เป็นแบบไหน ทำไม เขา มีท่าทีว่าจะกลับมานะครับ เขาไปเสียใจกับเรื่องอะไรมานะครับ เขาไปเสียใจกับเรื่องอะไรมาขอขยายสามดาบ ว่าเขาเขาเสียใจเรื่องอะไร อืมเรื่องตัวเลือก เขาอาจจะ เรื่องตัวเลือกนะครับ คนเก่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะครับหรือ คนที่เขาไปเลือกเนี่ย อาจจะมีเสน่ห์มากนะครับ เขากำลังรอคอย ผลลัพธ์ สามถ้วยสามดาบสี่ถ้วย ขอขยายอีกใบหนึ่ง อ่ะโอเค เขาเคยไปเชิดชูความสัมพันธ์ครั้งเก่านะครับ ทีเนี้ย คนคนนั้นมีตัวเลือกเยอะนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าความรู้สึกเขามันพังมาเขาเลยอยากจะกลับเข้ามาหาคุณที่เป็น Queen of Pentacles เนี่ยนะฮะ คุณเป็น Queen of Pentacles นะครับเขากำลังปรึกษา เพื่อนฝูงปรึกษาคนที่เขารู้จักว่าจะทำยังไงต่อนะฮะ แต่เขาก็คิดได้ว่าเขาจะกลับมา take action กับคุณนะครับ แต่ทีเนี้ยมันต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะครับ ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบ ขยาย Death ขอขยาย Death หน่อย อืม มันน่าจะเป็นแบบ คนคนนี้เคยเป็นคนที่มีความสดใสนะ แต่พอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเขาดูซึมไปเลยนะครับ เขาอยากจะจบปัญหาเก่าๆ อยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันลงตัว เนี่ย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขามีอิสระแล้วล่ะนะครับ เขาจะกลับมา take action ในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ผมขอถามไพ่ และตอนนี้ความสัมพันธ์เก่าๆของเขา มันจบแล้วหรือยังนะครับ ความสัมพันธ์เก่าๆของเขามันจบแล้วหรือยัง เดี๋ยวก่อนนะ ความสัมพันธ์เก่าๆของคนคนนี้จบแล้วหรือยัง และเขายังมีความสัมพันธ์หรือค้างคาอยู่ไหมนะครับ Wheel of Fortune อ่ะเดี๋ยวเปิดต่อ The Moon มันมีการความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยนะครับ Eight of Pentacles เหรอ ขยาย The Moon หน่อยขยาย The Moon มันหมายถึง เนี่ย เขาไปรู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่านะครับ มันเลยทำให้เขาเป็นกังวล โอ้ จริงๆเขาอยากจะไปเริ่มใหม่ความสัมพันธ์เก่านะ แต่มันยากนะครับ มันเป็นสิบไม้เท้า Wheel of Fortune ขยาย ขยาย Wheel of Fortune นะครับ มันต้องเดินหน้าความสัมพันธ์นะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้นะครับ ผมสรุปให้ฟัง คนคนนี้นะครับ เอ่อเขาอาจจะไม่ได้คบซ้อนหรอก แต่เป็น feeling ประมาณว่า เขามีตัวเลือกคือคุณกับอีกคนนึงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปิด เขามีตัวเลือกคุณ จริงๆ เขามีตัวเลือกสองตัวเลือกนะครับ ทางซ้ายคือคุณนะ ทางขวาคืออีกคนนึง ตอนแรกเขาไปเลือกทางไหน เดี๋ยวผมเปิดก่อน สิบเหรียญกับสามไม้เท้า อืม มันเป็นอย่างนี้ครับ เขามีเจตนาที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณนะนะครับ แต่ทีนี้มันมีเรื่องปัญหาของความความห่างไกล หรือเขาเป็นคนไกลนะครับ มันเลยทำให้เขาอะจำเป็นจะต้องโอ้แต่เขามองคุณดีมากนะครับ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณอะคือคำตอบของเขานะครับ ขึ้น The Sun นี่ทางขวา แต่ทางเขาผิดหวังกับคนเก่ามาจริงๆนะครับ ผิดหวังกับคนเก่ามาจริงๆเนี่ยเหมือนเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ แต่คนขวาเนี่ยเสน่ห์เขาแรงนะนะฮะเสน่ห์เขาแรงอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดไพ่อีกชุดหนึ่งผมจะเปิดแบบนี้แล้วกัน วัดพลังงานกันไปเลยอ๋อผมอยากรู้ว่า ทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงไปเลือกคนนั้นทำไมไม่เลือกเรานะครับ ทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงไปเลือกอีกคนหนึ่งทำไมไม่เลือกเรา ใบที่หนึ่ง The Hermit มันเป็นช่วงที่เขาเหงาๆครับ มันเป็นช่วงที่เขาแบบ หาคำตอบให้กับตัวเองเขาอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าใครคือความรักของเขานะครับ The Hermit เขาก็แบบ มีปัญหาเยอะหรือ มันมีเรื่องของบางจริงๆเขาไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดอะไรขนาดนั้นนะแต่มันเหมือนจังหวะว่าเขาไปเจอคนคนนี้พอดีระหว่างที่เขายังไม่ได้เลือกใครนะครับมันก็เลยอาจจะมีแบบ เข้าไปพูดคุยหรือการไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างด้วยกันแต่ทีเนี้ยนะฮะ ระหว่างที่ เขาไปคบกันเนี่ย มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้นะครับแต่สุดท้ายแล้ว พอเอาเข้าซะจริงๆเขากลับรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนั้นครั้งที่ไอ้ครั้งที่เขาไปเลือกเนี่ยเนี่ยไพ่กระเด็น มันเป็นแค่ความลุ่มหลงนะครับอ่ะมันมีไพ่กระหล่นลงมาก็เอาตามนี้เลยนะครับ มันเป็นความลุ่มหลง Judgment King อัศวินถือถ้วยกับ สี่เหรียญ มันเป็นความลุ่มหลงมันเป็นความที่ คนคนนี้มีความเป็นความคนเจ้าชู้นะอาจจะไปโปรยเสน่ห์กับคนคนนี้แต่พอสุดท้ายแล้วมีปัญหาที่ต้องผิดหวังเสียใจกันนะครับเพราะว่าตอนแรกมันขึ้นสามดาบเนี่ยผิดหวังกันเรื่องอะไรไหนเปิดสิ คนคนนี้ไปผิดหวังในความสัมความสัมพันธ์เก่าเรื่องอะไร ผมคิดว่าเขาเพิ่งมารู้ตัวมากกว่า ผมว่าจริงๆเขารักคุณแต่แรกจริงๆนะครับ เนี่ยเขาจบกันไปแล้วนะครับแต่มันเหมือนว่า เออ เขาไม่ได้รักคนเก่านะครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแค่เหมือนแก้เหงา นะครับแก้เหงาเฉยๆอืมมันก็แปลกดี พอถึงครั้งเนี้ยพอเขามารู้ตัวว่าเขารักคุณอะนะครับเขาก็ว้าวุ่นเลยนะครับเครียด ขึ้นห้าไม้เท้า เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับเข้ามาเนี่ยที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเขาไปตัดสินใจผิดนะครับ เขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเขารักคุณนะครับ อ่ะหลังจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง นะครับ เนี่ยมันจะมีความมั่นคงมากขึ้น The Emperor อุ้ย The Empress เพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณจริงๆนะครับ แปลว่า <laughs> ก่อนหน้านี้เขาทำไปเพราะว่าความลุ่มหลงในอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเขาอยากจะสานสัมพันธ์ต่อกลับมาสานความสัมพันธ์ต่อเพื่อที่จะเป็นสิบเหรียญ นะครับ เพื่อที่จะเป็นสิบเหรียญให้ได้ เนี่ย คุณเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน อ๋อ ผมว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ในรูปแบบประมาณว่า เอ่อ ยังไม่ชัดเจนในความรู้สึก เลยมีการไปเลือกทางอื่นนะครับ แต่พอทีเนี้ย พอเอาเข้าจริงๆ เวลาผ่านไป มีเหตุการณ์บางอย่าง มันเกิดการตื่นรู้ขึ้นมาว่า คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาครับ เขารู้สึกตื่นรู้ เขารู้สึกว่า เอ้า ทำไมพอไปคบกับอีกคนหนึ่งมันทำให้คิดถึงคุณนะครับ หรือว่ามันมีปัญหาบางอย่างเกิดจากทางฝั่งของเขานะครับ ทำให้เขาผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนั้น มันเลยทำให้เขาตื่นรู้ อ๋อ เขาน่าจะโดน คน คนที่เขาไปเลือกน่าจะมีมือที่สามนะครับ นะ น่าจะใช่นะครับ เพราะเขาก็มีเสน่ห์ คนที่เขาไปเลือกเนี่ยมีเสน่ห์มากนะ เป็นถึงเดอะสตาร์นะครับ เนี่ย แล้วคุณกับเขาก็มีความผูกพันกันมาก ตั้งแต่สมัยเด็กเป็นเพื่อนกันมานาน หรือเป็นคนรู้จักกันมาก่อน เขาคาดหวังจะเป็นสิบถ้วยกับคุณนะครับ โอเค มา ทีนี้ผมจะเปิดไพ่วัดพลังงานอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อ คุณเขาและก็เธอคนนั้น ขอดูไพ่ประจำตัวพลังงานของคนในใจคุณก่อน ตอนนี้เขาเป็นพลังงานไหนนะครับ เขาเป็นควีนเหรียญนะ คนในใจคุณตอนนี้เขาเป็นควีนเหรียญ พลังงานของคุณ พลังงานของคุณ เป็นแปดไม้เท้า พลังงานของคนที่เขาเคยไปเลือก The Lover นะครับ อ่ะ ทีนี้ มาดูกันว่าคนของคุณจะเลือกใคร ทางซ้าย อัศวินถือไม้เท้านะครับ ทางขวา โอ้โห เขามีปัญหากันจริงๆคุณ รักสามเศร้าเชื่อผมดิ ผมว่า <laughs> ผมว่านะ อันนี้ผมขอพูดหน่อย คนที่เขาไปเลือกน่าจะไปมีคนหนึ่งนะครับ คนคนนี้เลยสะบักสะบอมกลับมาหาคุณ <laughs> เพราะว่าไม่ขึ้นแปดไม้เท้า เขากลับมาแบบรุนแรงมาก และมาแบบมั่นคงอ่ะ แล้วเหมือนทางนี้เพิ่งสู้กันเสร็จนะครับ เหมือนเพิ่งสู้รบปรบมือกันเสร็จ จริงๆนะฮะ เขาถึงตั้งหัวข้อว่าถ้าเธอเห็นใจกัน เข้าใจไหม <laughs> ถ้าเธอเห็นใจกันอย่าโกรธฉันเลยนะครับ เขาอยากจะบอกแบบนี้ อ่ะทางคุณ เนี่ย เขาอยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณนะครับ มันแต่ทางเนี้ย มันเป็นรูปแบบความสัมพันธ์เขาเป็นควีนเหรียญนะฮะ แต่เนี่ยเป็นเป็นเด็กถือเหรียญ แปลว่าคนคนนี้เข้าไปมอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคนคนนี้แบบเทเทข้างเดียวอะฮะ มันเหมือนว่าความสัมพันธ์มันไม่ balance คนนี้เขารับอย่างเดียว คนนั้นก็ให้กระจายเลยนะฮะ คนนั้นก็ให้กระจาย แต่เขาเป็น queen คุณเป็น king ไงเข้าใจไหมฮะ คุณเป็น king อะเป็น King of Wands ก็จริงอะแต่ระดับมัน balance กันนะฮะ ไปต่อ หนึ่งไม้เท้า ทางเขา เดทจบแล้วเขาไปเขาจบกันเรียบร้อยแล้วครับ เขาจบกันแล้ว อ่ะ งั้นขอดูหน่อยว่า ตอนนี้สถานการณ์ระหว่าง คุณกับคนคนนั้นจะเป็นไปทิศทางไหนขอเปิดทางคุณขอเปิดทางคุณก่อน มาหนึ่งใบ อุ้ยจบ King of Pentacle Queen of Pentacle ไพ่คู่นะครับ อ่ะ ขอเปิดอีกฝั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า อ่ามันเป็นผลกรรมนะครับทางนี้มันเป็นผลกรรม ผมงงมากนะครับ King of Pentacle เปิดคู่ Queen ได้อะนะฮะไพ่ประจำตัว นะครับ บทสรุปของความสัมพันธ์ นะครับ มันคือการจบปัญหาเก่าๆนะครับแล้วคนคนนี้เขากลับมาหาคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมขอเปิดทางฝั่งนั้นอีกทีหนึ่ง ทางฝั่งคนเก่าของเขาตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ทางฝั่งคนเก่าของเขาตอนนี้เป็นยังไง อ่ะอะไร มันล้มเหลวไปแล้วครับความสัมพันธ์ ขออีกใบหนึ่ง เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่คนอื่นแล้วเขาน่าจะเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนที่อยู่ทางไกลครับ เขาไปเริ่มใหม่คนอื่นหรือยังน่าจะไปเริ่มใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคนของเรากับเราล่ะ ตอนนี้มันเหมือนกำลังรอการสานความสัมพันธ์อาจจะยังไม่มีการติดต่อมาหรือกำลังรอการติดต่อมาอยู่นะครับเนี่ยแต่จะมีการ take action แน่นอน โอ้ยคลิปนี้สนุก คลิปนี้สนุกโอเคสำหรับวันนี้ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดมาที่ แอท หนึ่งหนึ่งหก แอล แอล ไอ เอฟ แอท หนึ่งหนึ่งหก แอล แอล ไอ เอฟ นะครับ ของคุณแม่ผมมาพอดีการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ